ดวงประจำวันที่ หก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนเกิดวันพฤหัสบดี การเงินยังต้องคิดวางแผนการใช้เงินให้เพียงพอในการดำรงชีวิต จัดการกับรายจ่ายที่จำเป็นก่อน อีกสักพักการเงินจะค่อยๆดีขึ้น แล้วความรวยจะตามมา ความรัก คนมีคู่ ถึงแม้จะไม่ค่อยหวานใส่กัน แต่ก็เต็มไปด้วยความสบายใจที่ได้อยู่ด้วยกัน คนโสด หากอยากหายจากอาการโสด ต้องลองเปิดตัวสักครั้ง การงานช่วงนี้มีโอกาสดีๆเข้ามา ให้คุณได้แสดงความสามารถ อนาคตทางอาชีพสดใสสวยงาม มีโอกาสก้าวหน้า ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น